ครับ สวัสดีครับ พบกับสุขสันต์ครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วครับ เก็บเห็ดเหมือนเดิมครับ วันนี้ขอเปิดไม้ด้วยเห็ดไข่ครับ นี่ครับ ดอกแรกสวยๆครับ นี่ดอกสองครับ สวยๆครับ ไปครับ ว่าเราจะเจออีกไหมนะครับ กับเห็ดสวยๆนะครับ ไปครับ เห็ดนาแร่ดอกสวยๆครับ นาแร่ครับ นี่ดอกนะครับ นานๆจะได้เจอเห็ดไข่สวยๆครับ เก็บขึ้นมาแล้วค่อยนึกออกครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ เก็บขึ้นมาแล้วค่อยนึกได้ว่า เอาให้ชมดีกว่า ดอกสวยดีมากๆนะครับ ไปครับ ไปต่อครับ ความสวยงามของเรานะครับ เห็ดนาแร่สวยๆอีกครับนี่ โอ้ย อยู่ในป่าเพ็กนะครับเนี่ย สามดอกนะครับ สามดอกที่สวยครับ ครับ เห็ดนาแร่ เห็ดนาแร่นะครับ วันนี้ไปเรื่อยครับ ไปครับ นะครับ เก็บเห็ดนาแร่ครับ ครับ สวยครับ หนึ่งดอก สองดอกนะครับ สามดอกสวยๆนะครับ เห็ดนาแร่นะครับ เห็ดนาแร่ครับ ดูฝั่งนี้ว่ามีกี่ดอกนะครับ ครับ สวย หนึ่งดอก สองดอกครับ เอา ดอก ห้าดอกครับ นี่ครับ ดูครับ นะครับ ห้าหกดอกนี่แหละครับ สวยๆครับ เห็ดนาแร่ครับ เห็ดนาแร่ การถ่ายทำไม่ได้ใช้เสาตั้งนะครับ ใช้มือจับนะครับ นี่ครับ ดอกนี้ครับ เกือบไม่เห็นครับ สวยเลยครับ ใช้มือก็เลย ตาหนึ่งก็ดูเห็ด อีกตาหนึ่งก็ดูโทรศัพท์ นะครับมันก็เลย ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย สวยๆครับ5 ดอก 6 ดอกนะครับ ไปครับหาต่อครับ ครับ เจอแล้วครับ เห็ดกอดอกแรกครับ แล้วก็มาเจอครับ นี่ครับเห็ดไข่ ดอกนะครับ อยู่ใกล้กันครับสวยๆเลยครับ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งครับเจอแบบนี้ มีเห็ดดินด้วยเห็ดดิน2 ดอกครับ นานๆจะได้เจอของสวยสักทีนะครับ หายเหนื่อยกันเลยครับ สวยๆนะครับ สุดยอด อีกที่นะครับ เจอแล้วครับ เห็ดดินสวยๆครับเห็ดดิน เห็ดนั่นแหละครับไม่ใช่เห็ดดิน เห็ดนั่นแหละครับ ครับ สวยเลยครับ อีกดอกครับ อุ้ยได้แต่ดอกครับขาไม่ได้หักก่อนครับ อุ้ย ต้องลองเคลียร์ดูครับเผื่อมีเจอดอกอื่น โอเคครับ ไปครับไปต่อครับ ครับ เก็บเห็ดนั่นแหละนะครับ เห็ดนั่นแหละอันนี้เห็ดดินก่อนนะครับนี่ เห็ดดินครับ นี่ครับเห็ดนั่นแหละข้างบน โอ้ แก่หลายดอกเลยนะครับเนี่ย โอ้ย ได้2 ดอกนี่ครับ แก่นะครับ ไปครับ ดูกันต่อไปครับว่าจะได้ ขนาดไหนนะครับ ไปครับ ถึงดงเห็ดกอครับ ดูหน่อยว่า เห็ดกอ จะมีกี่ดอกนะครับ2ครับ 3 4ครับ เห็ดกอครับเห็ดกอ สวยๆไปครับ ดูไปเรื่อยๆครับ เอานี่ไงดอกหนึ่ง ครับ ไปเรื่อยครับดูไปเรื่อยครับ เผื่อมีตะมุตะมิขึ้นให้ดูนะครับ เราจะมีความหมานเพิ่มขึ้นอีกไหม ครับ ตะมุตะมินะครับ ถ้าจะไม่มีครับ ไปดูตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาหารายละเอียดอีกทีครับ ดูตรงนี้กันก่อนครับ เห็นรู้สึกว่า จะแบบ ชื่นใจมากๆเลยนะครับ ถ้าเห็นตรงนี้นะครับ แบบ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ นี่ครับ เดินเข้ามาครับ เดินเข้ามาครับ นี่ ตั้ง แล้วก็นั่งดีๆก่อนครับ นี่ครับ เอาลึกๆก่อนนะครับ สวยๆลึกก่อนครับ สองดอกนะครับ เห็ดกอสวยๆครับ สามดอกครับ สี่ดอกครับ สวยๆเลยครับ ครับ ห้าดอกครับ สวยๆนะครับ หกดอกนะครับ เจ็ดดอกนะครับ แปดดอก โอ้เป็นบุญวาสนาเหลือเกินครับที่ได้เจอแบบนี้ นานมากๆแล้วครับตั้งแต่เก็บเห็ดมา เพิ่งจะเจอเป็นหมู่เป็นหมู่แบบนี้นี่ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งกันเลยแล้วครับ สุดยอดความสวยงาม การเก็บเห็ดแบบนี้ครับ ไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ย สวยงามจริงๆครับกับ7ดอก8ดอกเนี่ย โอ้ชื่นใจครับ กับในป่านะครับ ดูครับ ไปครับไปเก็บ ดูรายละเอียดที่นี้ครับถ้าเจอไหม ถ้าเจอเยอะก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ เจอแค่นี้ก็อิ่มอกอิ่มใจสบายใจมากๆเลยครับ เอ้ยนานแล้วที่ไม่ได้เจอนะครับอ่ะไปครับ ดอกนี้เดินผ่าน3รอบนะครับเนี่ย ไม่ใช่ดอกเล็กนะครับ ดอกใหญ่มากๆครับแต่เดินผ่านมา3รอบครับเนี่ย อยู่บังได้ดีมากๆเลยครับ กว่าจะเห็นกว่าจะเจอแค่แดงแจ๊ดเลยครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เนี่ย แดงแต๊ดด้วย โอ้ย พอเวลาไม่เจอมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่พอเวลาเจอนี่ชื่นอกชื่นใจนะครับสวยๆกันอย่างนี้ครับ ไปครับ ครับ เก็บมาแล้วค่อยนึกถึงสรรพคุณมันได้นะครับเนี่ย นี่คือเห็ดข่านะครับ ส่วนมากเขาจะไม่แกงกินนะครับ เห็ดข่า ทำอะไรครับ ย่างไฟแล้วก็ตำน้ำพริกครับ หอม กลิ่นจะเหมือนกับข่าอ่อนๆครับ แต่ว่าจะมีกลิ่นฉุนเล็กๆของเห็ดนะครับ เขาเรียกเห็ดข่าครับ เห็ดข่า ตำน้ำพริกอร่อยมากๆครับเนี่ย นี่เจอดอกใหญ่ๆ สองดอก สองดอกสามดอกอยู่ครับ แต่ไม่อยากจะค้นครับ กลัวมันเละครับ <laughs> แค่นี้ก็ตำน้ำพริกอร่อยอร่อยกันแล้วครับเนี่ย สุดยอดครับ ไปครับ ชมความสุดยอดของเห็ดข่านะครับ นี่คือเห็ดข่านะครับ ตำน้ำพริกอร่อยมากๆครับ ไปครับ มาอีกแล้วครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่าน ดอกใหญ่มากๆครับ ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ อีกดอกครับ สวยงามครับ นี่ครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่าน ที่บอกว่าเห็ดถ่านนะ เพราะว่าพอเวลาไปแกงจะดำเหมือนก้อนถ่านครับ แต่หวานมากๆครับเนี่ย เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่าน สวยๆครับ สองดอก สุดยอดมากๆ ดูครับ เห็ดถ่านสวยๆครับ ดอกสวยมากๆครับเนี่ย สุดยอดความหวานนะครับ ถึงจะแกงแล้วดำก็หวานนะครับ ไปครับ หาดูกันต่อครับ จะเจอไหมนะครับ อีกสองดอกครับ อีกสองดอกครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่าน สวยๆเลยครับ สวยงามมากๆเลยครับ ถ่านสองดอกนี้ครับ ขาติดกันด้วย โอ้โห ของแซ่บของอร่อยครับ ดอกสวยดอกงามด้วยครับ สุดยอดนะครับ ยิ้มออกสบายใจเลยครับแบบนี้ ไปครับ มาเจออีกครับ นี่ครับ อีกสองดอกสวยๆครับ บังมิดเลยครับ อ้าว อันนี้เป็นเห็ดไข่นะครับเนี่ย เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ ไม่ใช่เห็ดถ่านนะครับ อันนี้คือเห็ดไข่นะครับเนี่ย สวยๆเลยครับ สองดอกสวยๆครับ เห็ดไข่ ไปครับ แล้วครับ เจอแบบความชื่นอกชื่นใจกันเลยครับ แบบนี้นะครับ มันจะเดินไปเรื่อยนะครับ ขอใส่ตะกร้ากระตานะครับ ครับ นี่ครับ สวย สองดอกนะครับสามดอกนะครับ ไปครับ มันจะเจอทีครับ ดอกเดียวได้ดอกแรก ของวันนี้กันเลยครับ เห็ดละโงกขาว แล้วก็มีเห็ดนั่นแหละอีกหนึ่งดอก นี่ครับ โอ้ ได้เป็นขวัญถุงของวันนี้ครับ เห็ดละโงกนะครับ ไปครับ ไปต่อครับ ปีนขึ้นมาตั้ง ใกล้ๆนะครับเนี่ย จะล้มนะ หมดเละหมดเลยนะถ้าล้ม ไปครับ หาดูกันต่อไปครับ เจอแล้วครับ กิ่งลงมาแล้วครับ อยู่ลึกมากนะครับ สามดอกสวยๆครับ นู้นครับอีก 4-5 ดอกอยู่ฝั่งนู้นครับ ไปครับเดี๋ยวจะ พาไปมุดดู ว่าเราจะได้ไหมครับ มุดดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ลื่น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  ได้ดอกแรกครับ ดอกที่สองครับ อยู่ในโขดหิน เราจะเก็บยากงี้นะครับ ต้องมุด โอ้ยอยู่ในไม้ครับอยู่ลึกนะครับ ขออนุญาตปิดโทรศัพท์กันเลยนะครับนี่ สองดอกนะครับ ดูครับ บรรยากาศน้ำไหล ใสเย็นนะครับ เราก็มานั่ง ดู นะครับ นั่งดูธรรมชาติพักเหนื่อยกินน้ำนะครับ เหนื่อยมากๆครับถึง กลางๆดอกนี้ วันนี้มาแต่เช้านะครับ แต่ก็เหนื่อยน่าดู ผ่านไปครับ หาเห็ดก็ ผ่านไปครับค่อยไปดูอีกทีครับยังไม่สุดนะครับสุดนู่นค่อยดูอีกทีครับ ไปครับ เห็ดหน้าแหล่กลางหุบเขาครับ สวยงามมากๆครับ ครับกลางหุบเขาจริงนะครับเนี่ย ไปครับ ผ่านถุงไม้ครับ เห็ดละโงกขาวสองดอกครับ สวยงาม ครับ ความสวยงามของเห็ดละโงกนะครับ สองดอกสวยๆครับ กว่าจะเจอ ก็มาเจอในป่าหน่อไม้นะครับ ไปครับ อันนี้คือเห็ดอะไรครับ น่าจะเป็นเห็ดหน้าวัวนะครับเนี่ย ใช่ไหม ขอดูก่อน ใช่ครับ เห็ดหน้าวัวนะครับ ไปครับ ไปต่อครับ เจอกันในมุมอับอีกแล้วครับ เมื่อกี้เก็บมานี่ดอกหนึ่งครับ ผมจะต้องปักมีดไว้นะครับ เห็ดหน้าแร่นะครับสองดอกนะครับ มุดเข้าไปครับ ลุยเข้าไปครับ เขี่ยหาก่อน อยู่ในมุมที่ เข้ายากออกยากซะเหลือเกินครับ ครับ สวยๆเลยครับ โอ้ยืนก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับ สวยครับ โอ้ยเละๆโอ้ยหามเอ้ย ขออนุญาตปิดโทรศัพท์ ดูความสวยเสร็จแล้วก็ไปต่อครับไปครับ ดูครับ เรา เจออย่างนี้ครับ หนึ่งดอกนะครับ สวยๆครับ สองดอกสวยๆครับ สามดอกสี่ดอกห้าดอกนะครับ เจอแบบนี้แล้วก็ เอาหน่วยเป็นปีกทิ้งครับ6 7นะครับ โอ้ยอีกดอกนึงครับ นี่ครับ สวยครับ นะครับไปต่อครับ เจอความสวยแบบนี้สุดยอดนะครับไปครับดูครับดูครับ ดูเห็ดไข่สองดอกนี้ครับ สุดยอด เห็ดไข่กลางหุบเขาอีกแล้วครับ นี่ครับ ทั้งก้มทั้งมุดทั้งหลอดกันเลยนะครับ ไปครับ สวยๆแล้วครับไปครับ ครับ วันนี้สรุปก่อน กลับบ้านกันเลยนะครับ กลางป่านะครับ ครับ หน่อไม้ก็ได้เต็ม โดเรมอนครับหน่อไม้ ครับ เห็ดก็ สุดยอดพออยู่พอกินแล้ววันนี้เห็ด นะครับ เยี่ยมมากๆถือว่า ได้ดอกสวยเยอะอยู่นะครับ ดูครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดก่อนะครับ สวยๆกันเลยครับ นี่เห็ดหน้าแร่นะครับ สวยเลยครับ ถือว่าพออยู่พอกินกันแล้ววันนี้ ครับ ความสวยงาม ครับ ครับ ชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ทันคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับ ขอบคุณมากๆครับแล้วก็สวัสดีครับ